สวัสดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้ององไฝ่ายมดสกุลสุโคเลยนะคะมาพบมาพ้อก,กันอีกแล้วครับสำนาชาแนลค่ะมาพี่น้องมาพบมาพอก,กันมือน,นี้ก็มีเรื่องเล่ามานําเสนอมากกว่ามาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเกาเช่นเคยนะคะเนาะอ่ะมื่อนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพยาบาลกับห้องหมอนะคะอยู่ในเล่านะคะเนาะอ่ะมีดาวติดต่อ ดังเนาะอยู่ในเล้านะคะเนาะออกมาแฉพยาบาลเนาะอยู่ในเล่านะคะคือเขาพาแม่ไปหาหมอนะคะพาแม่ไปหาหมอเนาะอยู่ในโรงพยาบาลในสบรปราวแห่งหนึ่งแล้วกันนะพี่น้องเนาะอ่าก็คือเฮาหูน้ำกันดีว่าก้อนหนาน,นี้นะพี่น้องครามีประกาศออกมาว่าห้ามเก็บเงินเกิน บินนะคะห้ามเก็บเงินเกิน,กนบินห้ามมีซองขาวนะคะห้ามมีซองขาวเนาะห้ามเก็บเงินเกินราคาเกินบินที่โรงพยาบาลออกห้เนาะนะคิดว่าคงจะเป็นไปเลยยากนะพี่นอ้องอ่ะก็คือเขาเนี่ยถ้าแม่ไปหาหมอนะคะอยู่โรงพยาบาลเนาะ จะมีหมอคน,คนหนึ่งหรือสองคนพี่น้องนะคะตามที่นั่งเรามาไห่ฟังเนาะคือมาเอิอนนั่งไปจ่ายเงินแตะบ่ไดดไปจ่ายอย,ยู่หนาเคาน์เตอร์พี่น้องเอิอนไปอีกของหนึ่งนะคะเนาะเอิอนไปอีกของหนึ่งคือบอกว่าะละราคาค่ารักษา ประมาณสองแสนกว่าพี่น้องแต่ว่าเขามีเงินไปสามแสนนะคะก็เลยหายไปสามแสนที่นี่พยาบาลก็เลยถามว่าโบมีเงินหน่อยบอ่นั่งก็บ,บอกว่าบบมีนะคะเนาะแต่พยาบาลก็คือแบบเอาเงินไปแล้วก็ไปไปแบบเหมือนไปแอบทอนที่มุมลับๆนะคะแต่ว่าเงินทอนห่อใส่กระดาษมากนั่งก็เลยถามว่าเป็นยังือห่อใส่กระดาษมากพยาบาลบอกว่าเพื่อ,อความสวยงาม นะคะอ่ะเข้าไปช่วงคลิปกันก้อนพี่น้องว่าจะเป็นจังไหน,นะคะไปเลยค่ะไปห้าหม้อซ้ำไปห้าโจทย์ทุกคนอันนี้ค่อยสิบตัวพวกเจ้าค่อยเจอกับตัวเองจังไยกับฟากเตือนกันแน่ของหม้อใหญ่แห่งหนึ่งอยู่ในนครล่วงนี่แหละบางคนก็เจอเหตุการณ์จังซี่คือค่อยแต่ข้าเจ้ากาบกาที่จะมาเตือนไผ่แต่ว่านี่ใส่ค่อยเป็นคนที่มาอัคดคลิปอยู่แล้วแต่ยังว่าค่อยกระขึ้นในใจเลยลิ้นกับไผ่โบลินก็มาลิ้นกับค่อยกันยังวะพวกกับโบเลว่าค่อยเก่งหอก แต่ว่าข้าจาวันคือซีเบิ้งค่อยคือซีเป็นเด็กน้อยมันอยู่บรรยากาศบูนย่งห้าว่าเก็บเงินเป็นสเละแต่ค่อยกับ่อหูว่าบอลเก็บเงินแต่มันก็นมีบอลได้บอลหนึ่งของหมันเองสินะไปค่อยไปห้องสุขเซินแม่ค่อยกับเจ็บไปซีหม่งอะไรฮูก,กันไปหม้อความเป็นความตายเพื่นสีหูเรื่องเจ็บเรื่องเป็นสิมานมยาได้สี่หูก่อจนว่าไปห้องสุขเซินแล้วตอนนั้นก็เห็นในหม้อผู้หนึ่งออายุประมาณสามสิบปลายปีนี่หรือว่าสามสิบนี่แหละประมาณนั้นแหละ กับผู้หนึ่งกับรุ่นค่อยนี่แหละกซีว่าซะกษีมันเห็ดเบียงนกันแหละหัวหัวกันค่อาแม่ก็ไปหนอนน้ำมอสุกเซิร์นแหละเข้าไปแล้วใส่สโลมยังให้แม่ค่อยแล้วมีเอื้อยผู้ง่ามผู้หนึ่งแหละเอินค่อยไปเอินก็เอินค่อยๆก่อนค่อยซีส่งใส่กันย้อนเหล่าเห็ดแบบโตมีพี่ลุดซิซะสันสีว้าแลเอินค่อยไปน้องมานี่ฉันกวักมือจังสินะมันี่แต่เราค่อยแล้วบันนี้ค่อยกัน ย่งางไปให้แหลกกับไปเข้าไปห้องน้นอยๆเข้าไปห้องน้นอยๆแล้วเลากกว่าเอออันนี้มันค่าชใจ,ใจ,ใจแม่องน้องเด้อส่องเสน้นสาวผันขีบอัศรีเบาเดี๋ยวนี้พวกก่รููสึกถ้าแมน่นถ้าแม่นแล้วว่าเป็นยังคือว่าเบาค่อยแทะจังสินะคือว่าคือมีอย่างจัดย่างพวกกะตอนนั้นขาเก่าให้ก่อนขอยให้ซ้ำมแซนมนคืมีใบละแสนแล้วหลักกะถามว่าบุมีเงินถอนวะแห้งเห็นดน่ะค่อยเออบูมีเงินน้อยวาแห้งเห็นดน่ะค่อยรู้สึกส่องใส่เหลาลายก่อนหนึ่งสิจะ แล้วค่อยก็ว่าบูมีล้วก็ไปถอนเงินถอนกับบุมีป้องบูมีเงี้ยงจักน้อยเด้ไปลักถอนอยู่วันเห็ดเวียกล่าไปจําการแล้วละไรก็กระแนมไปหมดเละรู้สึกว่าบูมแม่ละแล้วสิ่งที่เห็นแล้วค่อยมั่นใจที่สุดว่าเราตัวค่อยนะเราโกงเงินค่อยกันย้อนเราห่อเงินใส่เจียห่อใส่เจียทุกคนเรามายื่นนะค่อยเราค่อยการเพราะว่าค่อยฮู้วค่ก็การทำท่าท่าไปสรละแล้วเป็นย่างคือว่าห่อใส่เจีย ตกอข่อให้มันงามาเสิแหละมูเขาเกิดได้ยินเขากับมูเขาผากันไปคำว่าเริมบ่แม,ม่แล้วเขากับไปท่าม่มอทีว่าข้าจอมลงมาซ้ำรวดอันห้องตัวนี้ปกติเราบ่ได้ยูดแพนกนี้เราว่าเรามาเมื่อนี้ซื่อเขากับท่ามสบายดีท่านมอตัวนี้มันราคาอย่างคือว่าบินกับบินห่อเจียยเงินมากับบินเป้าเขาท่ามาราคาอย่างกับบ่บ่บ่ย่างแล้วเมื่อนี้ท่านมอก่อนบ,บ่มีย่างนะอยู่นี่บ่ได้เก็บย่างซองขนข้าจอกันหน้าล่าเห็นบ่พี่ไข่หน้าข้าจอาอื่น เบิ thế, à, è, kho ai, kho ai ่งการแต่งโตก็คือบรรดอกนี่ก็สิมาตั้วค้อยนะแล้วมื้อนี้ก็เอาเงินมาส่งค้อยก็เอาเงินมาส่งคอยเอาไปตัวที่อยเอาให้แล้วสิมาอเงิน่อนค้อยก็ก็เอาให้แล้วอยก็เว้ากับผู้ซคอยนี่แหละ้ากุซนีนะเฮียนหากะจกนะพวกเจ้าบู่้สึกจักน้อยว่าว่าตัวเองเฮียนมามาสั่วสิไดบัดจุดนี้เฮียนเพื่อมาเป็นโจรสิวะนงสุดขาวเป็นนงสุดดําซะไปค้อยหวังว่าเจ้าสิได้ยินเด้อ สรงคนพวกเจ้านะ่ะหรือว่าสร้างคนกระบ,บื้แต่ค่อยเห็นแต่สร้างขนมงหมหัวกันมือน,นั้นแล้วค่อยกระเบ,บ้ากับเหล่า่าค่อยกระเบ้าค่อยจีน้าแหละเว่าเจ้าหูดีแกใจว่าเจ้าเห็นอย่างมันมีการมาเที่ยงค่อยว่าเหตพผลว่าแซนอันลืมเขียนค่อยกระเบ,บ้าเจ้าหูดีแกใจจ้าบ่ตตองมาเห็นจังซีแม่ค่อยนอนเจ็บนอนเป็นจ้าซีมาสอบเอาเงินทิ็งอย่างค่อยก็เบ,บ้าจังซีเดยแล้วความค่อยใจ็หายนเหานะ่าหนาชีวิตสร้าขันที่สุดเจอกระพ่อกับแม่พวกเจ้าพวกเจ้าสิมากบอก พี่น้องละจากส่งคลคิดจบไปแล้วนี่เพามคิดเห็นกันไดก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปคือเก่านะคะเนาะอ่ะคิดว่าคือสีเป็นไปได้ยากนะคะเรื่องซ่องขาวเนาะแต่ก็ไม่ได้เหมารวมว่าอ่าพยาบาลอยู่ใได้เล่า หมอพยาบาลยิ่งเล่าจะเป็นกันตั้งด้นเมืทุกคนนะคะเนะเาะก็ไม่ได้เป็นกันหมดทุกคนหรอกเนาะคือเป็นแพทย์เป็นหมอควรที่จะต้องมีจรรยาบัณน,นะคะเนาะเรียนแพทย์เรียนหมอมาเพื่ออย่ายังก็เพื่อรักษาคนไข้เนาะเพื่อรักษาคนไข้นะคะโมแมนตชีวาไปขูดรีดอ่าถ้าแพทย์หมอดูแลเห้ดี อันนี้ก็เป็นสินน้ำใจของญาติผู้ป่วยที่จะให้เนาะแต่ว่าจะมีมีประกาศออกมาว่าบรใหารรับเงินนอกระบบบรใหารรับซองขาวนะพี่น้องเป็นไปได้ยากนะคะเนาะถ้าเอาเอาเอาซื้อๆใช่ไหมพี่น้องถ้าเราไม่มีซองขาวไม่มีเงินที่แพทย์หมอ่ เขาจะบ่ค่อยบริการเท่าดีนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นคนรวยๆมีซองขาวยื่นเนี่ยเขาจะดูแลเท่าดี24ชั่วโมงเอิ่นหาย่ำใดก็ได้อารมณ์ประมาณนี้อะพี่น้องโรงพยาบาลอยู่ในเล่านะคะเนาะแต่ว่าน่างกับบ่ได้ระบุนะคะว่าเป็นโรงพยาบาลใดเนาะบ่ได้ระบุว่าโรงพยาบาลใดนะคะเนาะก็คือออกมาเราเตือนเพื่อเป็นอุทาหรณ์เนาะ ให้คนที่ไปหาหมอไปแทรบริการมีสติระวังตัวนะคะเนาะเพราะว่ามันก็จะมีกันทุกที่นะั่นแหะเนาะ,ะแต่ว่าหมอดีๆกับมีนะคะไม่ดีก็ส่วนน้อยเนาะ,ะก็เขาจะยุว่าพนักงานพยาบาลหรือ,อยังแกแต่เอแต่อยู่ในเล่าอ่ะเงินเดือนมันน้อยมันมันไม่พอใช้จ่ายอยู่แล้วเนาะ แต่ก็ขวรจะมนี้จัญญบ,บันสักนิดนึงนะคะเนาะอยู่ในเล่าบมมีเงินบอก่าคอยากรักษาเทียบกับฝั่งไทยแล้วเขาจะรักษาผู้ป่วยก่อนแล้วก็ผ่อนจ่ายทีหลังนะคะเนาะเพราะว่าเขา,าถือว่าชีวิตสำคัญกลัวนะคะเนาะ ขณะเก็จะมีประมาณนี้พี่น้องพี่ภาประการใดกรกบาบขอโทษขออภัยน้ำลายๆนะคะเนาะตรงได้ขาดตกบกพร่องฝากพี่น้องคอมเมนต์เติมให้น้ำนะคะฝากพี่เต่าพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวน้อยพี่เต่านะคะพอกันหม่คิดหนะ่ะสำหรับที่นี่ขอกล่าวคขาว่าสวัสดีค่ะ